ระดับไขมันในช่องท้อง ห้ามเกินห้าและไข
วันเดือนปีเวลาที่รับประทานอาหารเอาอาหารเช้าเมื่อเช้านะคะ
คนที่เป็นเบาหวานก็สามารถหายได้ ถ้ามีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เข้มข้นจริงจังพอ ก็จะได้อาศัยความรู้จากทีมสุขภาพของอำเภอพิมายมาช่วยถ่ายทอดให้เราในวันนี้
ถุงนี้ไม่ได้มีแค่ยาเบาหวานนะคะมียาความดันมียาไขมันนะคะถุงนี้คือหนึ่งปีค่ะหนึ่งปีนะคะหนึ่งปีที่หยุดยาเก็บไว้นะคะมาหาขาดเบื้องต้นค่ะเพราะเราจำกัดแป้งและน้ำตาลนะคะเราจะหาขาดเบื้องต้นสอนให้ทุกท่านหาขาดเบื้องต้นของท่านทัพพีแบบนี้นะคะประมาณนี้หนึ่งทัพพีเท่ากับหนึ่งขาดชมพู่แบบนี้สองลูกหนึ่งขาดนะคะฝรั่งหนึ่งลูกหนึ่งขาดนะคะเราก็จะนับขาดที่ข้าวสองขาดอย่างนี้ค่ะแล้วก็หมูแบบนี้ไม่นับขาดนะคะปลาท่องโกลองทายสิคะกี่ขาดคะหนึ่งขาดอันนี้ก็หนึ่งขาดนักเรียนโรงเรียนเบาหวานของเราไม่กลัวไขมันอันนี้คือน้ำมันอะไรคะน้ำมันหมูค่ะนะคะน้ำมันหมูอันนี้คือน้ำมันมะพร้าวนะคะอันนี้คือน้ำมันเมล็ดในปาล์มนะคะจะสังเกตได้ว่าสามถุงที่ดิฉันถือเนี่ยมันจะเป็นไขเวลาที่แช่เย็นเราแนะนำให้กินน้ำมันแบบนี้ค่ะ
มาศึกษาว่าเราเนี่ยจะกินได้ยังไง แต่หัวใจของโรงเรียนเบาหวานคือนักเรียนทุกคนต้องนับขาดเป็น
ค่ะอย่างอันนี้เป็นไข่นะคะ
ไข่ไข่กินได้ทั้งวันค่ะ ยังไงก็ได้ขอขอให้เป็นประเภทเนื้อสัตว์กินได้
ค่ะ
ถือว่าเป็นโปรตีน
โปรตีนและไขมันแต่พี่ติ๋วเนี่ยกินอาหารเป็นมื้อเนาะพี่ติ๋วไม่กินระหว่างมื้อแบบนี้พี่ติ๋วกินไหมคะ
ค่ะ แต่ ใช่ค่ะ ไม่ค่ะไม่กิน
ไม่กิน หนึ่งร้อยสี่นะคะนี่คือเอวกางเกงและอันนี้คือกางเกงปัจจุบันกางเกงหลานใส่กางเกงหลานอ่านี่ค่ะนี่คือผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงๆกับพี่ติ๋วนะคะหลังจากเข้าโรงเรียนเบาหวานนิคมสอง
อะไรอร่อยกินทุกอย่างจนมองด้านข้างเหมือนกับอุ้มถังน้ำ
สมัยก่อนคุณแม่น้ำหนักเท่าไหร่นะคะ
น้ำหนักตอนนั้นน้ำหนัก
ตอนก่อนเข้าโรงเรียนเนาะ
ก่อนเข้าโรงเรียนน้ำหนัก หกสิบเอ็ดจุดแปด ค่ะ
เกือบเกือบหกสิบสองนะคะ
ค่ะ แต่ตอนนี้เหลือ ห้าสิบสี่ ค่ะห้าสิบสี่พอดี
ห้าสิบสี่ ข้าวต้มน่าจะประมาณสองขาบกาแฟหนึ่งขาบเป็นสามขาบปลาท่องโกหนึ่งตัวเป็นสี่ขาบทานแค่สี่ขาบเองค่ะแต่ทั้งหมดนี้อุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตหนึ่งแป้งฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่น้ำตาลขึ้นยาเบาหวานมาด้วย มาดูนะคะคุณแม่กินข้าวเช้าตอนประมาณเก้าโมงนะคะแล้วก็เจาะน้ำตาลตอนสิบเอ็ดโมงน้ำตาลขึ้นอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบสามได้ไฟแดงเหมือนกันนะคะท่านรู้ไหมคะว่าขนมครกเวลานับขาบแล้วหนึ่งคู่เท่ากับหนึ่งขาบค่ะ แม่รับขนมครกไปแล้วสามขาบ
สามคู่
ใช่สามขาบแล้วแม่ก็มากินข้าวต้ม
ซาลาเปาอีกสองตัว
อ๋อซาลาเปาอีกสองลูกเป็นห้าขาบแล้ว
ไม่คุยแล้ว ใช่
แป้งทั้งนั้นนะคะ
แป้งทั้งนั้นเลย
แล้วก็มีข้าวต้มหมูนะคะนี่ก็มากินข้าวต้มอีกหนึ่งถ้วย ขนมปังปิ้งสองชิ้นทาเนยด้วยสองแผ่นทาเนยด้วยใส่น้ำตาลโรยด้วยนะคะเพื่อความอร่อยนะคะ
โอ้ โอ้
อ่าโอเคนะคะ
บัน รู้สึก
ฉะนั้น
รู้สึกแม่แม่ทั้งห้าท่านเนี่ยจะบันเทิงกับการทาน
ใช่
แต่ละคนเนี่ย จะมีความสามารถในการจัดการคาร์โบไฮเดรตหรือ คาร์โบไฮเดรตหรือ carb หรือข้าวที่กินเข้าไป ได้ไม่เท่ากันนะครับ รู้ได้ไงกินแล้วน้ำตาลหลังอาหารมันลงช้าเนี่ยแสดงว่าจัดการได้ดี เพราะฉะนั้นน้ำตาลหลังอาหารจึงเป็นตัวที่เราเอามาใช้ในการที่ ดู แล้วก็มาติดตามว่าเราแก้ปัญหาถูกทางไหม หลักการ ในการใช้อาหารในการแก้ปัญหาคือ ให้เรากินอาหารที่ไม่ไปทำให้น้ำตาลมันเกินระดับที่ร่างกายจัดการได้นะครับ นั่นก็คืออาหารที่กินแล้วกลายเป็นน้ำตาลก็คืออะไรฮะ ข้าวแป้งน้ำตาลหรือนับรวมกันว่าคือข้าว
ขอบคุณค่ะ ก็ขอขอบคุณโรงเรียนอาจารย์คุณหมอชัชวาลนะคะแล้วก็ทีม